ถ้าเกิดถามว่าเรื่องการดูแลการเป็นอยู่ ถ้าเรามองคนคนนั้นน่ะเขาเป็นคนในครอบครัว ผมเชื่อว่ามันก็คือจบแล้ว ถ้าเรามองนักมวยเราเป็นน้องชายเราอะเราอยากให้น้องชายเราเป็นยังไงอะผมถือว่าใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันคือครอบครัวเดียวกัน สวัสดีครับ ผมโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์นะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด เป็นโปรโมเตอร์ศึกเพชรยินดี แล้วก็เป็นหัวหน้าค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ อยู่ในวงการมวยตั้งแต่เกิดนะครับจำความได้ก็วิ่งเล่นในสนามมวยมาโดยตลอด ตามคุณพ่อเข้ามาดูมวยในสนามมวยลุมพินีพระราม 4 ความผูกพันมันก็เริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆ ที่สำคัญคือเวลามวยเราในค่ายมาชกเนี่ยเราก็จะตามไปเชียร์กับคุณพ่อ มีขวัญใจเด็กๆ ก็คือทวีศักดิ์เล็กพลอยศักดาที่เป็นขวัญใจของผม จะตามพี่เขาไปดูทุกไฟท์ทุกไฟท์จนมันซึมซับเข้าไปในตัวเองโดยที่ก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน จนในที่สุดก็ไปเรียนต่างประเทศ แล้วก็กลับมาแล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจเลยว่าอยากจะยึดอาชีพนี้เป็นอาชีพที่จะสานต่องานต่อจากคุณพ่อ ผมไม่เคยคิดฝันหรือว่านึกภาพตัวเองไม่ออกนะครับ ว่าชีวิตนี้ถ้าเกิดไม่ได้ทำมวยจะไปทำอาชีพอะไร นึกภาพตัวเองไม่ออก เพราะว่า เราอยู่กับเรื่องมวยตั้งแต่จำความได้ ตั้งแต่โตตั้งแต่เรียนหนังสือทุกช่วงชีวิตมีมวยอยู่ในชีวิตมาโดยตลอด เริ่มต้นจากการเริ่มที่จะประกบมวยเองทำรายการมวยเอง ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นโปรโมเตอร์ เป็นในฐานะของผู้ช่วยโปรโมเตอร์ พยายามหาคอนเซปต์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้รายการเราดูแตกต่าง จากรายการมวยทั่วๆไป ก็ทำมาเรื่อยๆ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ตั้งแต่อายุ 18-19 ก็เริ่มประกบมวยเองแล้ว จนมาถึงประมาณสัก 21 22 เนี่ยก็มีค่ายมวยเป็นของตัวเอง เราอยากทำค่ายขึ้นมา แต่ว่าเพชรยินดีคือของคุณพ่อ ผมทำค่ายของผมเองชื่อว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่ เริ่มต้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะทำมวยอาชีพ เริ่มต้นคือต้องการอยากจะสอนมวยให้กับคนที่สนใจ นักเรียนทั่วไป ตอนนั้นค่ายมวยเริ่ม fever ทำไปทำมาเริ่มมีมวยเข้าสังกัดมากขึ้น 3A เริ่มเข้ามาอยู่ในค่ายนักมวยดังๆเริ่มเข้ามาอยู่ในค่าย เริ่มต้นแค่ 2-3 คน นะครับจนในที่สุดณปัจจุบันก็ 40 คน <laughs> ก็บ้าจริงๆครับ ก็ต่างคนต่างบ้า คือบ้าเขาบ้าในเรื่องของการเป็นนักวิทยาศาสตร์กีฬา นักชีวกลศาสตร์ ของผมเองก็บ้าในการที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม ผมเป็นคนอยากเปลี่ยนทุกอย่างที่ผมพอจะทำได้ อะไรที่อยู่ในภายใต้อำนาจของผมได้ที่ผมเปลี่ยนแปลงได้ผมเปลี่ยนทันที รูปแบบการจัดการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องเปลี่ยนก็คือต้องเปลี่ยน ผมคือค่ายมวยค่ายแรกในประเทศไทยก็ได้ที่เอานักวิทยาศาสตร์กีฬาเข้ามาดูแลแบบจริงจัง เมื่อก่อนไม่เคยมีใครนึกถึงนักวิทยาศาสตร์กีฬาเลย วิทยาศาสตร์กีฬากับมวยไทยคือไกลกันแสนไกล แล้วคนมวยก็ไม่ยอมรับเรื่องวิทยาศาสตร์กีฬาด้วยซ้ำ เพราะว่า คนมวยเขาไม่เห็นความสำคัญว่าทำไมต้องไปเปลืองงบประมาณเพิ่มขึ้นกับการทำมวย ก็ทำแบบนี้ก็ได้แชมป์ ทำแบบนี้ก็ดีอยู่แล้ว ผมคุยกับฮอตเลยว่ามวยไทยต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็ยังอยู่แบบเดิม ถ้าเกิดถามว่าเรื่องการดูแลการเป็นอยู่นะครับถ้าเรามอง คนคนนั้นน่ะเขาเป็นคนในครอบครัวผมเชื่อว่ามันก็คือจบแล้วถ้าเรามองนักมวยเราเป็นน้องชายเราอะเราอยากให้น้องชายเราเป็นยังไงอะ ผมวางแผนให้เขาทุกอย่างทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นนักมวยเงินพันเงินหมื่นเงินแสนนักมวยที่มาอยู่ใหม่ๆผมส่งเรียนหนังสือเรียนตั้งแต่มัธยมยันจบปริญญาตรีผมส่งทุกบาททุกสตางค์ให้คุณไปเรียนหนังสือนักมวยที่อยู่แล้วไม่ได้ประสบความสำเร็จมากผมหาอาชีพให้เขาบางคนอาจจะต่อยมวยแล้วไปไม่รอดหาอาชีพให้เขาเป็นเทรนเนอร์ไหมส่งไปที่นั่นส่งไปที่นี่ไปเป็นเทรนเนอร์ต่างประเทศไหมโดยที่ผมไม่ได้ไปแบ่งรายได้อะไรจากเขาเลยผมถือว่าใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในนี้แล้วมันคือครอบครัวเดียวกัน ผมแค่ต้องการอยากให้ เฮ้ยไฟต์นี้ เป้าหมายคืออะไร ต้องมีบ้านนะไปซื้อที่ได้เงินมาผมจัดชุดหนึ่งไปซื้อที่อีกชุดหนึ่งเก็บไว้ ไฟต์ต่อไปโอเคได้ที่แล้วทำหลังคาทำบ้านลงเสาเท่าที่จำความได้จนถึงตอนนี้คือผมสร้างบ้านให้นักมวยไปแล้วผมเชื่อว่าเป็น10 หลังนะ นักมวยผมมีบ้านมีรถนักมวยผมไม่เคยต้องมาโพสต์ Facebook ลำบากไม่เคยมีในประวัติของเพชรยินดีไม่เคยมีคนไหนที่มาทวงมา พูดไม่ดีเกี่ยวกับเพชรยินดีเรื่องเงินเรื่องทองไม่มีผมอยากทำให้เพชรยินดีเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกซึ่งณวันนี้มันก็เป็นในระดับหนึ่งแล้วถามว่าโอ้ worldwide หรือยังก็ยังไม่ขนาด worldwide ทั่วโลกแต่วันหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราสำเร็จได้ก็คือเราต้องการให้คนที่ดูกีฬาคนที่ดูมวยทุกคนเนี่ยรู้จักคำว่าเพชรยินดีไม่ว่าจะเป็นชาติไหนไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่ต้องรู้จักคำว่าเพชรยินดีให้ได้ คือน้องพราวเป็นน้องเป็นรุ่นน้องของเพื่อนผมที่รู้จักกันนานแล้วเคยเห็นเขาแสดงละครหลายเรื่องได้ดูเขาเล่นเรื่องกงกรรมแล้วก็เลยชอบแล้วก็ direct message ไปเลย <laughs> ก็เริ่มคุยกันเริ่มรู้จักกันนะครับตั้งแต่เป็นพี่เป็นน้องกันก็จนแบบมาเป็นแฟนกันในปัจจุบันก็ เป็นไปตามธรรมชาติครับทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติไม่ได้เร่งไม่ได้รีบทุกอย่างก็ให้มันอยู่แบบมีความสุขแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงก็เป็นไปตามอนาคตของมันเอง จริงๆผมเชียร์แมนยูตั้งแต่ผม 7-8 ขวบนะจุดเริ่มต้นของผมนี่คือผมเชียร์แมนยูเพราะว่าเอริกคันโตน่ากระโดดถีบแฟนบอลนั่นแหละ คือจุดประเด็นเลยที่ทำให้ผมรู้จักทีมแมนยูหลังจากนั้นแล้ว ก็เชียร์มาเรื่อยๆเชียร์มาเรื่อยๆจนหมดยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนี่แหละมันก็เลยทำให้เราก็เหนื่อยกับการเชียร์มากเพราะว่ากี่คนที่มากี่คนที่มานะครับก็ไม่เข้าหูเข้าตาสักทีปีนี้แหละที่มันดูแล้วเข้าท่าที่สุดแต่สุดท้ายก็ไม่ได้คิดว่าถึงจะเป็นแชมป์นะไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นแต่ว่าคิดว่าอย่างน้อยได้ที่2ก็ภูมิใจแล้วขอให้อันดับแมนยูปีนี้มากกว่าอยู่สูงกว่าลิเวอร์พูลผมก็ดีใจแล้วผมก็ถือว่าปีนี้ประสบความสำเร็จนะครับปีหน้าก็ค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่ง